ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Gangstar Vegas นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาหาของหายากของสะสม อีกแค่สองชิ้นสุดท้าย เห็นไหมล้อรถเหลือแค่อันเดียว แล้วก็กล่องที่มันเป็นผุเหลือแค่อันเดียว วันนี้ผมก็ต้องมาหาให้เจอ ขอให้เจอสักอันหนึ่งก็ได้ จะได้ไม่เสียเวลาในการหาครับผม ก็วันนี้ผมก็จะใช้เจ็ตแพ็คในการตามหาของหายากนะครับผม นี่ต้องหาให้เจอ ซึ่งในเมืองนี้ผมก็หาทุกตารางนิ้วแล้วนะครับผม ก็หาไม่เจอสักที หายากมาก เล่นมาตั้งหลายปีก็หาไม่เจอ คราวนี้เป็น part สองแล้วนะครับผม ที่ผมทำในการตามหาของสะสมของหายากนี้ อืม ก็ใครที่รู้ว่ามีตรงไหนอีกบ้างก็บอกผมมาได้นะครับผม ผมจะได้หามา จะได้ไปหามัน แล้วก็จะได้ของให้ครบสักที ใครที่รู้นะครับผม แต่มันเป็นมืดด้วย เวลามองมันจะมองยาก มันมืดเหมือนไปไหม มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย มืดจริงๆ ก็ตอนนี้นะครับผม ก็หามาจนเช้าแล้ว พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วนะครับผม แสงอรุณเริ่มขึ้นมา อืม ซึ่งเรายังหาไม่เจอนะครับผม ถ้าผมไม่กดตัดคลิปนะ ป่านนี้คงแบบสิบนาทีกว่าแล้วล่ะ บินมาตั้งนานแล้วด้วย อยู่ไหนวะ อืม อ่า เช้าแล้วนะครับผม ทีนี้ก็จะมองหาง่ายขึ้นเยอะ มันอาจจะมีซ่อนอยู่ตามโขดหินอะไรอย่างเงี้ยครับผม ของมันชอบซ่อนอยู่ ฮัลโหล ฮัลโหล หามานานนาน มันอยู่ไหนวะ หาแล้ว แถวนี้นี่น่าจะมี หรือเปล่า ไหนวะ อยู่ไหน หืม โอ้ my god โอ้ยเจอแล้ว โอ้โห ในที่สุดผมก็เจอนะครับผม ของที่สุดท้าย <laughs> โอ้ย มันหายากอย่างนี้ ข้าดีใจจริงๆ เย้ ได้แล้ว ปืนไฟชั้นสูง ลองกดเข้าไปดู นี่นะครับผม ปืนไฟชั้นสูง สีเหลืองเหรอ สีมันออกเหลืองนิดนึง เย้ ในที่สุดก็หาเจอ ทีนี้ผมก็เหลืออยู่แค่อันเดียวก็คือ ล้อรถนะครับผม ซึ่งหาไม่เจอสักที เออ เดี๋ยวมาร์กจุดพื้นที่ให้ว่าตรงไหนนะครับผม ก็แถวๆนี้นะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้คือจุดที่ผมเจอไอ้เมื่อกี้นะครับผม ไอ้ข้อสงเมื่อกี้ชิ้นหนึ่ง ก็ลองไปหาได้ ก็ตอนนี้นะครับผม บินหาล้อมานานมากแล้ว ก็ยังไม่เจอเลยนะครับผม ก็ประมาณสักสิบห้านาทีได้แล้ว ถ้าผมไม่กด stop คลิปไว้ stop หยุดไว้ไม่งั้นคง ชั่วโมงกว่าแล้วมั้ง หายากมากเลย โอ้ย หายากหาเย็นอย่างนี้วะ เจอแค่อันเดียวเอง อยู่ไหน จงออกมาซะดีๆ เกลียดตามหาเล่นแล้วเนี่ย มันช่างหายากหาเย็นอย่างนี้วะ แกอยู่ไหน ล้อรถ เดี๋ยวสิ ล้ออันเดียวยังหาไม่ได้เลย มืดแล้วด้วย กำลังตอนเย็น ตอนมืดปุ๊บก็หายากแล้วทีนี้ มองอะไรไม่เห็น มืดเกิน เกม Gangstar น่าจะมีแบบ ยาตาสว่างนะ ถ้ามันเหมือนใน Minecraft อะ <laughs> อ๋อ ตอนคืนเห็นชัดเจ้า อืม อยู่ไหนฟะ ดูจากสภาพแล้วหาไม่เจอแน่นอน ก็จะมืดแล้วด้วย ก็ ผมก็คงต้อง <coughs> ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้แหละนะครับผม ลองไปหากันดู ถ้าใครรู้ว่าอยู่ตรงไหนก็บอกผมได้นะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ